สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับผมนายติ่งแม่โจ้63 วันนี้ ผมมีโอกาสมาชมสวนทุเรียนภูเขาไฟที่ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ไปดูด้วยกันนะครับ ครับวันนี้ผมก็พามาชมสวนทุเรียนภูเขาไฟนะครับ ทุเรียนภูเขาไฟนี่ก็เป็นชื่อเรียกของทุเรียนที่มีแหล่งพื้นที่เพาะปลูกที่ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็จะเป็นแหล่งที่มีสภาพอากาศเหมาะสม มีดินที่ดีนะครับ จึงมีลักษณะเด่นก็คือเนื้อของทุเรียนพันธุ์นี้จะหนา มีสีเหลืองทอง มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวนะครับ เท่าที่ผมดูตามพื้นที่นะ แล้วก็หาข้อมูล ดินที่นี่ที่เขาปลูกเป็นดินลูกรังแดงๆนะครับ แบบนี้ครับ ก็ส่งผลให้การเจริญเติบโตและความสมบูรณ์และลักษณะเฉพาะของทุเรียนที่นี่แตกต่างจากที่อื่นนะครับ ดินก็จะเป็นแบบนี้เลย ชาวสวนเอาใจใส่ดีนะครับ ทำการทั้งปีกันเขาบอก ก็เพื่อจะขายทุเรียนกันในฤดูหนึ่ง หลังจากตัดทุเรียนนะครับ ถ้า ลูกค้า อยากกินไวนะเขาบอกว่าเขา สามารถเร่งได้ด้วยการใช้ สาร ในการป้ายที่ขั้วทุเรียนนะครับ ก็คือสาร เอทิฟอนนะครับ ก็จะปล่อยเอทิลีน ซึ่งก็จะเป็นฮอร์โมนในธรรมชาตินะ แต่เรามาป้ายทำให้มันเกิดเร็วขึ้นนะ ก็จะเร่งการสุก ไม่งั้นก็จะสุกช้าครับ ทีนี้เรามาดูเนื้อทุเรียนกันดีกว่าเป็นยังไงบ้าง ไปเดินดูแล้วก็ ไปซื้อมาแล้ว ก็มาปอกดูนะครับ รุ่นนี้เขาบอกว่ากำลังจะเป็น กรอบนอก นุ่มในเลยนะตัวนี้ ใครชอบกรอบๆนี่ ลูกนี้ได้เลยเขาบอก แกะดู ทุเรียนถ้าอายุมากขึ้นเปลือกก็จะบางกว่าเดิมนะครับ ถ้าอายุได้น้อยนี่เปลือกเขาจะหนาอยู่ ถ้าเปลือกบางดียังไงก็คือ น้ำหนักเปลือกจะน้อยทำให้ได้เวลาไปชั่งกิโลนี่คนกินก็จะได้เนื้อเยอะนะ ถ้าเปลือกหนานี่ก็น้ำหนักที่ชั่งมาก็จะได้น้ำหนักของเปลือกไปด้วย นะครับ ก็ได้ข้อมูลได้ความรู้จากชาวสวนมานะครับ ปาดแบบชำนาญเลย มาดูเนื้อข้างในกันครับ ก็ไปสวนของ ญาตินะครับ ของญาติต่อๆกันไปครับ ทำให้ได้รับการต้อนรับเป็นพิเศษแล้วก็ได้ราคาถูกกว่าท้องตลาดด้วยนะ นี่ครับ ถ้ามีโอกาสก็อยากให้ลองซื้อหาลองชิมกันดูนะครับ ติดใจเลยนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ